สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีแล้วก็เพื่อนๆชาวเกมเศรษฐี Channel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่นะครับ Dark TP School ครับ หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับในห้องแพทครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวในห้องธรรมดาดูครับ เล่นทีมนะครับ รีวิวเล่นทีมกับพี่ตาลในแคนครับผม เซตที่ใช้เป็นเซตนี้นะครับ หมวก พินัยกรรม หมี แล้วก็ไก่ครับ หมวกไปออฟตัดน้ำ <laughs> หมวกไปออฟน้ำหอมนะครับพินัยกรรมไปออฟตัดนางฟ้านะครับ หมีไปออฟกู้เงิน แล้วก็ไกด์เป็นออฟสร้างเมืองคูณนะครับ โอเคเนาะกักขังมีในตัวอยู่แล้ว ถ้าถามว่าทำไมผมมาเล่นหลุมดำครับ คือเซตผมไม่ มันมีตัดนางฟ้าอยู่ในพินัยกรรมนะครับ แล้วก็แปนครับ คือต้องทนเล่นพินัยกรรมจนกว่า <laughs> จะหาออฟตัดนางฟ้าอีกตัวหนึ่งได้ <laughs> โอเคเนาะ ไปลุยกันเลย เอาตรงผมยังไม่ล้างเกตเลยครับ ดูดิ ชนะมารัวๆเลยอะยังไม่ล้างเกตเลย เพิ่งแพ้ชนะมา 6-7 เกมอะแล้วคลิปตะลุยห้องลีก เดี๋ยวจะทำคลิปแยกนะครับ โอเคเนาะ จะทำคลิปแยกครับ อันนี้เป็นคลิปห้อง 10M ธรรมดาก่อนเนาะ เรามาลุยกันเลย เพื่อนคนไหนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับ โอเค ลุยกันเลย ทำไมร้อนจังเลย เปิดพัดลมแป๊บครับ โอเค ยังไม่ล้างเกตเลย ยังไม่ล้างเกตผมรู้สึกว่าจะเน่าไอ้เนี่ย <laughs> จะทอยเน่าปะเนี่ย เสียงเบาเกินไปปะ โอ้ ทำไมเจอการ์ดแบบนี้อ่ะ จี้แบบนี้ไม่โหดเลยอ่ะ ทำไมลงคุกเฉย <laughs> ทำไมลงคุกเฉยอ่ะ ไปยาวๆลูก 12 อย่าทำให้ขายหน้า อย่าทำให้ขายหน้านะลูกนะ เบิ้ล2เลยปะ เอาเมืองไว้เยอะๆก่อน โอ้โหยังไม่ออกครับ <laughs> ยังไม่ออกเลย skill จะทำให้พ่อขายหน้าลูกนะ skill ต้องออกดีๆนะลูก โอ้แป้นหนึ่งครั้งโอ้ได้ step แป้นหนึ่งครั้งใช่ไหมเดี๋ยว รู้เรื่องเดี๋ยวยุนอาชุดว่ายน้ำใช่ปะ โอเค อ๋อขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ตอนนี้เราก็มีแรงมานะครับเดี๋ยวเราจะเปิดวาล์วน้ำฆ่าเขาเลย ผมจะเบิ้ลสี่ก่อนเนาะ เบิ้ลสี่ก่อน โอเคเบิ้ลสี่แล้วผมจะเบิ้ล10ข้างหน้าครับเพื่อเป็นการกันเกาะไปด้วยครับ โอ้ skill นางก็ยังไม่ออกนะ ออกยากจริง เอาเมืองแพงเลยไปมาเมืองแพงไปเลย โอ้โห skill ก็ยังไม่ออกนะครับ โอ้โหการดำ <laughs> อยากจะร้องไห้ skill ไม่ออกเลยครับดูดิ สงสัยเป็นเพราะผมแบบชนะมาเยอะไง เป็นเพราะผมชนะมาเยอะมันเลยไม่ออก ถ้าเกิดว่าพี่ตาลได้5แล้วก็เปิดวาล์วน้ำอ่ะมันก็โอเคเลยนะ <laughs> ทำไมทอยอันนั่นอ่ะ <laughs> ทำไมทอยลงนั่นเชียงไม่ตัดนางฟ้า ผมจะทอยแบบเสี่ยงเลยปะ โหทำไมมีการ์ดดำเยอะจังพวกนี้อ่ะ ผมไปทอยเป็น11แล้วกัน11ได้ปะ โอ้ ไม่ได้ครับทอยเน่ามากเลยครับ ตาแรกก็ตายนะครับดูดิ ตายตั้งแต่ตาแรก <laughs> เน่ามากเลยอ่ะ skill ดูดิ โดนแย่งรัวๆครับดู แล้วนางฟ้าน่าจะไปป่ะนางฟ้า ตอนหน้าผมไปทอยเป็น10แล้วกันนะครับแล้วก็เปิดเป็นหอประชุมเนาะ คือตอนนี้เราจะแพ้ได้ครับตอนนี้คือ skill เราไม่ออกเลย เราจะแพ้ได้ เอาทำไมไม่เอาเมืองแพงล่ะ อ๋อ ดูดีออกแล้วออกแล้ว มันไม่มีเด้งดึงนะโอ้ยนี่มีอยู่แต่ 31% ก็ไม่แน่ ผมต้องเบิ้ล12อ่ะคือเรามีแค่แรงม้าอันเดียวเองอ่ะ เบิ้ล12 skill ออกรัวๆเลยครับ skill ออกรัวๆเลย ดูดิขนาดเขาเป็นตัวทำอันนี้อ่ะยังไม่ออก ยังออกอ่ะเราไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> สงสัยจริงๆอ่ะขังปะ โอเคขังไม่น่ามีปัญหาครับ สวัสดี สวัสดี <laughs> ยังไม่เห็น skill ตัวใหม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห skill ก็ยังไม่ออกนะครับ <laughs> skill นี้ออกยากออกเย็นจริงๆ เออ ออก สวัสดี สวัสดีไม่รอเลยครับโอ้โห ขังถ้าขังก็น่าจบใช่ปะโอเคขังก็น่าจบแล้วแหละ เราเล่นเป็นแบบเราสายสติกเกอร์ครับ <laughs> โอ้โหเมืองไม่แพงเลยอ่ะ เออดูดิคะแนนได้น้อยมากเลย
สวัสดีค่ะ
เราดูเกมที่2นะครับ skill กับจี้ S บวกยังไม่เห็นเลย นะ ไปกันครับเกมที่2อันนี้เพิ่งตื่นนอนมาใหม่เลยอ่ะ <laughs> พี่เขาแบบว่าให้แบบมารีวิวให้ดูอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเปิดเทอมสงสัยต้องลงคลิปได้น้อยลงอะมั้งนี่ ใกล้เปิดเทอมแล้วครับ
เริ่มเกม
โอเคเรามาลุยกันเกมที่2ครับว่า skill กับความสามารถจะออกหรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจออีกอันก็เอเรียลดาร์กเอเรียลครับ ตอนนี้ยัดคุมลูกเต่าทุกอย่างเนี่ย คุมลูกเต่า114นะครับ <coughs> โอ้โหตอนแรกแปนก็ออกละ แปนทดลอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะไปไหนดี
Double 10
ดูดิ สงสัยจะโดนลายนี้หรือเปล่า นั่นไงนั่นไงครับนั่นไง <laughs> เอาจะทอยเป็น11แล้วกันไป11ไปเลย มา เผื่อลุ้นป้ายแดงครับ ป้ายแดงไม่ออก <laughs> สวัสดีดิทอยทำไมร้อยทำไมทอย11อะลูก ขังเปล่าขังไหมขังไหมไม่ขังว่ะ แต่ว่าตัดนางฟ้าอยู่
ยอด
ไม่ขัง <laughs> โอ้ยทำไมไม่ขังวะ ตอนหน้าผมทอยเป็นเบิ้ลสี่แล้วกันเนาะ
Double 4สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคตามแผนมากตามแผนมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ตามแผนเลยนั่นแหละครับ ผมจะเบิ้ลสี่ไงตอนหน้าแล้วก็จะได้เมืองคู่ตัวนี้เป็นแหล่งมาร์ทหมดเลย
7
เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆเลยเนี่ย <laughs> เสียงตื่นนอนก็เป็นแบบนี้เลย
12
เมืองนี้คูณ64
8
ขอเป็นเบิ้ลสี่กัน
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ
4
ถ้าเบิ้ลสี่ได้ผมจะลองเบิ้ล12ดูเนาะ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ออก11ป้ายแดงออกไหมยังไม่เห็นป้ายแดงเลยครับ โอเคป้ายแดงมา <laughs> ตอนนี้เราก็เห็น skill และความสามารถที่ S บวกอะไรครบหมดแล้วนะครับตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เราเห็นครบหมดแล้วสมมติว่ามารีวิวครบ รีวิวสำเร็จแล้วครับตอนนี้ ตาหน้า อยากได้เมืองค่าคูณ64จัง เมืองเรามีเมืองนี้แพงปะ51ละ51 ล้าน
Double 8 Double 12
เดี๋ยวผมต้องจัดการอีกอันก่อนละปล่อยไว้นานไม่ได้ <laughs> อีกอันนี่ อันนี้เด้งถึง 51%
10
เด้งถึง 51% จะออกหรือเปล่าวะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ
เอาเปล่าเบิ้ลสี่เลยเปล่ากล้าเปล่า เบิ้ลสี่เลย
10
อีกอันมาน่าจะไม่รอดปะ โอเค ไปแล้วหนึ่งศพครับ ยังไม่อยากให้มันล้มละลายเลยอะ
2
อือหืออันนี้มันดูดแรงจริง เออ ไปนู่น เออ ขัง น่าจะจบหรือเปล่า น่าจะจบหรือเปล่า เดี๋ยว เพิ่มความแพงดีกว่าครับโดยการเบิ้ลสีเนาะ เพิ่มความแพง โอ้โห เบิ้ลสีอะไรเนี่ย เบิ้ลสีอะไรออกนู่นเลย เออ
เริ่มท่อน้ำ
สูตรเดิมครับ
ท่อน้ำช่อง
113 โอเค
ว้าวชนะแล้ว ท่อน้ำช่องที่หนึ่ง
โอเค
ว้าวชนะแล้วท่อน้ำช่องที่สาม
เออ โอเคครับ เราจะเพิ่มความแพง ทางนี้
เปิดวาล์วน้ำ
เพิ่มความแพงนิดๆหน่อยๆ 12มา
Double 6
เยี่ยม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  มาเบิ้ลละเบิ้ลละ
7
อยากให้มันล้มมันลายหนักๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่น่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าโดนตัดนางฟ้า
2
จบครับ <laughs> เกมที่2ก็จบกันไป โอเคนะครับ ติดลบไป120,000
มาเลยมาเลย
โอเคแล้วกันนะครับ สัก2เกมแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครับผมเนาะ ใครที่สนใจจะเล่นกับผมก็เดี๋ยวผมเอา ID ไว้ข้างล่างคลิปเนาะ โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ